ผมจะเป็น FC วันเกิดผมจะมี FC มาวันเกิดวันปิดวงอ่ะ <coughs> ผมจะเป็น FC มาวันเกิดน้องวันปิดวงครับ พี่รันก็ไป พี่รันก็จะบินไปนะ แต่ไม่รู้ว่าเราไม่รู้จะซื้อบัตรหรือเปล่า เดือนกรกฎาเดือนนั้นน่ะ มันเป็นเดือนอะไรอ่ะ มันเป็นเดือนอะไรโน่ เดือน5เดี๋ยว ตอนนี้เดือน4เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน8ว้าย <gasps> ติดอุบงด้วย เดือน8เดือน9เดือน10ว่าจะกลับเดือน10สักหน่อย โอ้ยอยากจะมาพูดการเมืองนะพูดการเมืองแล้วมันน่ะ ชอบ ลูกของทักษิณชื่ออะไร ไม่ค่อยจำเลยนะ ลูกของทักษิณน่ะ อ๋อ พ่อปู่ เพราะจะมี FC เพราะจะมี FC มาวันเกิดน้องวันปิดวงครับ โอ้โหมาเยอะเลยนะ พ่อปู่ วันนั้นน่ะ ถ้าเกิดพี่รันบินจากประเทศญี่ปุ่นพี่รันไปอีกนะไปอีกไปกันหลายถ้าไปก็หลายคนเลยนะ 5-6 คนประมาณ 5-6 คนเลยแหละ เดี๋ยววันนั้นน้องก็ต้องร้องเพลงน้องก็ต้องขึ้นร้องเพลงอยู่แล้วไม่รู้ขายบัตรหรือเปล่า <laughs> วันเกิดอุ๋งอิ๋ง คิดว่าคงขายบัตรหรือเปล่าเนาะ พ่อปู่ขายบัตรไหม <chuckles> แล้วก็เล่นที่โรงเรียนบ้านแพง จัดที่โรงเรียนบ้านแพงจำได้พี่รันจำได้ขึ้นใจเลยน่ะ บ้านแพงอ่ะแล้วก็โรงเรียนบ้านแพงไม่ใช่ที่วัดนะ หรือว่าจัดที่วัดไม่นะถ้าวันเกิดคงไม่จัดที่วัดนะคงจะจัดที่โรงเรียนใช่ไหมคะพ่อปู่ ที่พี่รันพูดเนี่ย เอาให้ได้สัก50ไลค์หน่อยเดขึ้นตอนนี้มันรู้สึกมันจะเริ่มเปิดนะก็ใส่อย่าช่วยเติมไลค์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะช่วยเติมไลค์แล้วก็เติมหัวใจ หัวใจด้วยเพื่อเปิดกั้นมองเห็น โอ้ปู่เข้ามาหาเมื่อกี้ เติมไลค์แล้วก็เปิดการมองเห็นนะคะแล้วก็ ก็คุยนี่แหละ พ่อปู่ยังอยู่หรือเปล่าคะเนี่ยพ่อปู่ เข้ามา เข้ามาเขาเอาวันที่15เป็นโอเคนะคะ เพราะจะมี FC มาวันเกิดน้องวันเปิดวง วันปิดวงนะคะเขาเรียกวันยุบ วัน พักวงนะคะพักวง สุดยอดมากเลย เดี๋ยวต้องไปหาสมุดอะไรที่มันเขียนเป็นตอนๆเราจะได้รู้ โน่เอ้ย ขอบคุณมากค่ะ25 love 25ไลค์ เนี่ยพี่รันว่าเราเอาแบบนี้แหละ อุ๋งอิ๋งร้องเพลงฉบับเขาบอกว่าแตกนะคะคือแตก สี เมื่อกี้พ่อปู่บอกว่า กำแพงแตกนะคะหนองคายกำแพงแตก ต้องทุบกำแพง ต้องทุบ เจ้าภาพสั่งให้ทุบกำแพง แล้วก็ เอาสังกะสีมาล้อมเพราะคนเข้าเยอะมากโอ้มันคนลาวไงคนสปป.ลาวเข้ามาเอาน้องลูกบ่าวฝ้ายยังอยู่ไหมลูกบ่าวฝ้าย ยังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ว่าจะไปโยนเหรียญให้ลูกบ่าวฝ้ายตอนเก็บรอพินน่ะ สร้างรายได้น่ะ ก็ลืม ไม่รู้ไปขึ้นตอนไหน ตามใต้คลิป ก็น่าจะได้นะลูกฝ้ายนะ เขามาให้กำลังใจแล้วก็แตกค่ะศรีสะเกษหนองคายแตกกำแพงแตกนะคะอุ๋งอิ๋งกำแพงแตกเขาตั้งฉายานะคะว่าอุ๋งอิ๋งกำแพงแตก ตายตายแต่ละคนเนาะตั้งฉายาเนาะ